สวัสดีครับกลับมาผม Bankgarmo เกม caster นะ วันนี้ก็ยังอยู่กับโปรเจกต์ Visual Novel เช่นเคยครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมา cast เกมอ่ะจีบ Bankgarmo เริ่มโดยเป็น FC นะครับผมนะ ทุกท่านได้ยินไม่ผิดนะครับ จีบ Bankgarmo นะกูมีเกมจีบสาวของตัวเองแล้วนะ <laughs> งงเลยกูนะ โอเคครับผมก็มีคนส่งเกมนี้มาก็ต้องขอบคุณคุณ pjsteak ใช่ไหมหรือสติต้องขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะครับผมสำหรับการสร้างเกมนี้มานะ ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนแล้วชีวิตนี้ผมจะมีเกมจีบสาวตัวเองแล้วนะ ก็คืองั้นถ้าผมมาเล่นนี่ผมก็ต้องมานั่งจีบตัวเองดิ Forever Alone ใช่ไหม <laughs> แต่โอเคครับผมจะมาลองเล่นดูนะครับผมนะ มาดูเรื่องย่อก่อนครับ เมื่อมี FC นัก cast เกมคนหนึ่งชื่อ Bankgarmo อ๋อเขาประทับใจกับการ cast เกมของพี่มากจนชอบพี่ Bankgarmo ที่สุดเนาะจนวันหนึ่งเธอนัดพี่ Bankgarmo มาสมัครงานพิซซ่าทำไมต้องมาสมัครร้านพิซซ่าวะจีบ Bankgarmo ต้องมาจีบที่ร้านพิซซ่าใช่ไหมโอเคนะ ดูซิคุณจะจีบหนุ่มรูปร่างผอมเพรียวได้หรือไม่กดเริ่มต้นแล้วไปจีบ Bankgarmo ได้เลย <laughs> โอ้ยเชี่ยนะ เอาแล้วครับมาดูผมเล่นเกมจีบตัวเองดีกว่านะโอ้อะไรวะเนี่ย ไม่ <laughs> มาดูนะแต่มาลองดูนะครับผมนะ เป็นยังไงก็ไม่รู้นะโอเค let's go มาเริ่มกันเลยดีกว่ามา มีเสียงป่ะ เออมีแล้ว สวัสดีค่ะทุกท่านสำหรับที่ได้เล่น VN เรื่องนี้ก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะ ถ้าในเรื่องไม่สนุกงั้นก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะ ขอบคุณภาพจาก Google เสียงจาก YouTube ไปเล่นก่อนเลยนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะเบื่อจะปิดไปเรื่อยๆโอเคนะ ไม่พูดพร่ำเพลงมาเลยนะครับผมนะ ขอบคุณเจ้าของเกมอีกครั้งนะครับ YouTube วันหนึ่ง ขณะที่คุณกำลังเปิด YouTube หาอะไรดู คุณก็เห็นคลิปหมวกม่วงกับโบ และก็หน้าผู้ชายคนหนึ่ง คุณตัดสินใจเปิดดูเขาคนนั้นพูดว่า อ๋อ นี่คือเรื่องราวของคุณคนสร้างเกมบาที่มาเจอผมได้ยังไงอะไรเงี้ย เออเนี่ย น่าสนใจอะขอบคุณที่บอกเล่าเรื่องราวนะ ฮึอะไร <laughs> มีกระทั่งคำพูดที่ผมพูดไว้ในคลิปด้วยโฮลิอาเดี๋ยวกูอ่านไม่ทัน เนี่ยผมพูดไว้ว่าไง ย้อนกลับไปดูคลิปในแมชิกะกันเลยนะครับผมนะ <laughs> กว่าเกมจะออกมาก็ประมาณวันที่ 31 ตุลานู่น ทำไมส่งภาพมาค่อนข้างจะเยอะและก็ในเวลาที่รวดเร็ว ทำให้ผมสงสัยว่าถ้าเราส่งภาพออกมาเร็วขนาดนี้ ไม่แน่อาจจะมีภาพอื่นที่ไม่ใช่ตัวละครในเกมออกมาอีกก็ได้ <laughs> มีคำพูดกันด้วย ไอคลิปใครยังไม่รู้ก็คือคลิปไอเฟรดดี้ไอหมวกสีม่วงแล้วก็โบสีม่วงที่ผมทำไว้อะผมพูดคำนี้ไว้แล้วคุณสร้างเกมออกมาใส่ไว้ทั้งรุ่นเลยนะ <laughs> ฉี่นี่ แล้วก็มีเพลงติดเตเตเต <laughs> จากนั้นเขาก็เดินออกมาด้วยความเท่แล้วก็สะดุดเตียงล้มหน้าคว่ำนะ ฉันไม่รอช้าที่จะ คลิปเข้าไปดูใน channel เขาแล้ว inbox เข้าไปในเพจของผู้ชายคนนั้นชื่อ channel ว่า Bankgarmo ชื่อเท่ใช้ได้หลังจากนั้นเราก็สนิทกัน แล้วโอเคนะ วันหนึ่งคุณว่างมากคุณดันอ่านเจอในหนังสือพิมพ์ รับสมัครพนักงานร้านพิซซ่าร้าง รับสมัครเพียง2คนเท่านั้นอ๋อ น่าสนใจนะ ชวน Bankgarmo ไปด้วยก็ได้ติดต่อเบอร์นี้เลยใช่ไหม ตูดตูดตูด สวัสดีครับ ผมเจ้าของร้านพิซซ่าร้างครับ สนใจมาเป็นยามเหรอครับ งั้นคืนนี้ตอนเที่ยงคืนมาเลยนะครับ มากันให้ครบนะครับ อย่ามาคนเดียวนะครับ ค่ะ คืนนี้เลยนะคะ โอเค ตูดตูดอ๋อแล้วผมเป็นผู้หญิง ผมลืมไป อ๋อนี่ภาพผมนะ <laughs> พี่แบงค์ไปสมัครงานที่ร้านพิซซ่าสร้างกันต่อล้างกันต่อนะ ต้องไปนะ ห้ามขัดขืนนะ ห้ามขัดขืนเลยก็โอเคแล้วโอเคพาผมไปที่ไหนเลยก็ได้แล้ว <laughs> ยอม ได้ดีแต่ต้องแบ่งเงินค่าจ้างของเธอให้เราบ้างนะ ไปวันไหนอ่ะเออเล่นเป็นผมก็ง่ายดีนะ ใช้ผมไม่ใช้เสียงผมแม่งเลยไม่ต้องดัดมาก <laughs> วันนี้คืนนี้เที่ยงคืนห้ามลานะรีบไปด้วย ไปก็ไปครับ <laughs> โอเคนะ อีกนิดเดียวก็จะเที่ยงคืนแล้วทำไมช้าจังทำไงดีวะ มาถึงแล้วแต่ Bankgarmo ไม่มา Bankgarmo มึงทำไงมึงผิดนัดสาวได้ยังไงมึงนี่นิสัยไม่ดีนะเนี่ยมึงจำมัน <laughs> ไม่โอเค save จะโทรตามไหมโทรตามได้อะผมไม่ว่านะ แต่ในกรณีที่ผมจะไปจีบ Bankgarmo จริงๆถ้าเกิดการโทรตามจิกกัดกันนะจริงๆแล้วมันไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะแต่ ผมให้โทรตามได้ ขอโทษนะที่มาช้าแบบไอ้นี่มันผมกลับก่อนนะ <laughs> จริงครับเห็นสภาพร้านนี่กูก็กลับแล้วนะนี่เรื่องจริงครับผมนะ ไม่รอเข้าไปก่อนเหรอ อยากจะรอเข้าไปอีกแล้ว <laughs> หมอบ มานี่เลยจะรีบไป <laughs> เอาแล้วไง กึกกึกกึก นั่งเลยตรงนี้นะโอเคนะอันนี้เอาไว้ดูกล้องวงจรปิดนะคืนแรกไม่มีอะไรนะเหมือนกับเกม Five Nights at Freddy's 3ใครไม่รู้ก็อาจจะไม่ get นะแต่ถ้าใครรู้คงจะรู้นะ แต่เพลงนี่ค่อนข้างจะซึ้งมากเลยครับ <laughs> โอเคนะเพราะครับเพราะดีผมคุ้นๆว่าผมเคย มิกุป่ะถ้าผมจำไม่ผิดเพลงเนี้ย จำได้ว่าผมเคยฟังในเวอร์ชันของมิกุ พี่แบงค์นอนมาหรือยังเรายังไม่นอนเลยอ่ะเริ่มง่วง มาเนาะมาง่วงนอนอะไรตรงนี้ครับ <laughs> อย่าหลับนะอย่าหลับเด็ดขาดนะชิบหายแล้ว <laughs> พามาอะไรเนี่ยฮะแล้วมันหลับได้ยังไง หลับไปแล้วสินะไม่ฟังกันเลยกรี๊ดน่ากลัวน่ากลัวกูแต๋วแตกเลย <laughs> เฮ้ยน่ากลัว <laughs> ประมาณนี้ปะ เห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วแต่ตอนนี้ ทำไมเหรอ ตอนนี้พี่เฟรดดี้มันใกล้เข้ามาแล้วนะ <laughs> กึกกึกเงือกกูตายแป๊บ <laughs> คุณเอาหัวไปซบไหล่ของ Bankgarmo แล้วเหรอหนักนะแต่คุณกอดด้วยนี่กูตายแป๊บรอบสอง holy shit <laughs> อ๋อ6 โมงเช้าสักทีอยากจะกลับบ้านจะเป็นจะตายอยู่แล้วนะแต่ว่านะพรุ่งนี้ฉันจะไปสารภาพรักกับ Bankgarmo ไปดีไหมนะแต่มันเร็วไปหรือเปล่างั้นทำให้เขารู้ก่อนแล้วกันนะโอเคนะ ทำงานกันวันเดียวสารภาพรักเลยเหรอโอเค ผมได้อ้าว <laughs> ผมง่ายเฮ้ย คิดอะไรอยู่อ่ะกลับบ้านไปเถอะเดี๋ยวผมไปส่ง ไม่เป็นไรมั้งฉันพอแล้วกับการมาทำงานที่นี่อ่ะฉันกะว่าจะ อ๋อนี่คือรูปของคุณเจ้าของคนทำมาผมจำได้อยู่ในไออวตาร channel เขา แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้หยุด1 วันนี่จะพาเขาไปไหนดีนะ ไปไหนดีนะ save โลดเลยนะ ทะเลกับห้างอ่ะผมรู้ด้วยผมรู้เล่นเป็นตัวเองผมต้องรู้เดี๋ยวผมอยากจะไปไหนใช่ไหม ทะเลกับห้างอ่ะถ้าจะให้ผมคิดผมจะไปที่ไหนดีอ่ะ ที่จริงผมชอบเที่ยวห้างนะมันมีร้านคาราโอเกะไปร้องด้วยกันแล้วก็มีสิ่งสาธารณูปโภคครบครันว่าจะไปทำอะไรด้วยกันได้อีกเยอะ ปัญหาคือทะเลมันก็ผ่อนคลายดีนะแบบว่า นั่งทอดน่องอยู่ดูริมทะเลถ้าเกิดทะเลมันไม่คึกคืนอะแบบว่าเป็นทะเลแค่สองเราอะมันจะเป็นอะไรที่โรแมนต์แน่ๆผมเอาห้างก็แล้วกันมัน basic แต่ว่ามันก็มีอะไรให้ทำเยอะอยู่ดีอะ คุณมาพร้อมกับรถคันเดียวกับ Bankgarmo เลยแต่ตอนนี้คุณเห็นเสื้อผ้าสวยงามทั้งหลายในห้างจนอยากได้แล้วแต่คุณไม่มีตังค์เอาเวรกรรมหากคุณจะขอยืม Bankgarmo คุณจะขอยังไงอ่ะถ้าเรื่องจริงก็ผมบอกเลยผมก็ไม่มี <laughs> แกลบเหมือนกัน <laughs> ของ่ายดีอะ save อีก <laughs> save เรื่อยๆเนี่ย Bankgarmo ขอยืมเงินหน่อยก็อาจจะง่ายไปขอเงินเธอหน่อยไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ <laughs> ข้อต่อนี่มันจะลีลาลูกเล่นไปไหนอะบอกขอตรงๆเลยผมชอบอะไรที่ตรงๆยืมเงินหน่อยบอกอ่ะ Bankgarmo ไม่ชอบสิ่งที่คุณเลือกทำนะถ้าอยากรู้อะไรมากกว่านี้ก็แล้วแต่จ้าแต่ที่สำคัญคุณต้องเอาใจ Bankgarmo บ้างไม่ใช่ว่ามีสองคน take care คนเดียวคนเดียวนะหมายถึงเรานั่นเองโอ้โห เดี๋ยวสิให้ขอตรงๆก็ได้ อ้าวกูให้ขอตรงๆนี่กูผิดใช่ไหมโอเคครับผมนะไม่ได้ต้องเล่นใหม่เดี๋ยว โอเคต้องมีลีลาแต่ว่าจะขอเงินผมต้องมีลีลาสาวๆจำไว้นะ <laughs> เวรกรรม อ่ะขอเงินเธอหน่อยไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ไว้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 ทุย <laughs> ร้องเพอดีนะอ่ะเอาไปเลยชอบคนร้องเพลงเพอนะ ขอบคุณจ้า โห รถไฟค่อนข้างจะน่ารักโหโคตรขี้ขู่เลยทามะเดนโอเคนะ คุณกลับบ้านไปด้วยความเหนื่อยแต่คุณดันถามเรื่องส่วนตัวของ Bankgarmo ไปซะได้คุณจะแก้ตัวยังไงให้ Bankgarmo ไม่โกรธ ไม่โกรธถามมาเลย <laughs> ตอบได้ตอบหมดนะ โอเค ขอ save ก่อน ขอโทษนะเราแค่อยากรู้เฉยๆกับเรานิสัยเป็นอย่างนี้เลยอย่าไปถือสาโหเวรกรรม จริงๆข้อไหนผมก็ไม่หมายทั้งนั้นแหละแหม คิดมากอะไรนักหนา ขอโทษนะแค่อยากอยู่เฉยๆแล้วกันนะ กลับมาทำงานนะ เวรกรรม ตอนแรกนึกว่าจะไม่มาที่นี่เลยนะ กลับมาอีกแล้วใช่ไหมเที่ยงคืน โอเค อะไรกันสปริงแท็บมาเร็วไปแล้วนะล่อเสียงกวนอ่าวไอ้เหี้ย video error <laughs> ตอนที่ผมสะบดตอนที่ผมเล่นเกมไปในปี3อ่ะเฮ้ ฉันช่วยเองมาโอเค ไม่ทันแล้วมัน เกกเกกเกกมันมาใช่ไหมตึกตึกตึกอ๋ออะไรอย่างงี้ป่ะ สปริงแท็บย่องเข้ามาในออฟฟิศอย่างช้าๆทำให้คุณรู้สึกไม่ดีเห็นมีดปอกผลไม้ข้างจริง จะเอามีดปอกผลไม้ไปสู้สปริงแท็บเลยโอเคนะ <laughs> save ก่อน คุณทำไงดีไปทางเดียวที่คุณจะรอด เอาเค้กให้แม่ง <laughs> Holy fuck เดี๋ยวนะ เรามีมีดไม่ใช่เหรอ แล้วเค้กมันมาจากไหนวะ <laughs> เว้ย เอามีดหั่นส่วนประกอบในร่างสปริงแท็บไปเป็นชิ้นๆ ถ้าเป็นในเกมแล้วก็สิ่งที่จะทำให้เราปลดปล่อยวิญญาณของเด็กได้คือการเอาเค้กให้ครับ เอามีดเราจะเอามีดสู้สปริงแท็บได้เหรอ เอาเค้กให้มันดิ เอาเค้กให้แม่ง กูก็หาเหมือนกัน กูมีมีดแล้วเค้กมาจากไหนไม่รู้ กูปรากฏว่า bad end โอเค เวรกรรม <laughs> พลาดอีกแล้ว โอ้ยเนาะ ภาพสยดสยองที่เหล่าหุ่นยนต์ทำร้ายคุณและ Bankgarmo คุณเจ็บจนความเจ็บไม่ไหว ตาถูกปิดลงช้าๆ คุณไม่สามารถเปิดตาได้อีกเลย โอ้ยกรรมเวร โอเค โอเค กูก็งงอยู่เหมือนกัน <laughs> เค้กมาจากไหนวะ โอเคนะครับผม เอามีดหั่นมันโห เราแม่งเก่ง แล้วมีผลไม้ด้วยนะประเด็น หั่นสปริงแท็บที่เป็นหุ่นได้ ผมนี่แม่งต้องมีซุปเปอร์พลังเฮอร์คิวลิสยังอาย holy shit นะ <laughs> สปริงแท็บตายแล้วจะนะกูกินสปริงแท็บเอากินก็สปริงแท็บเลยนะ อร่อยไหมถามจริงนะ มีเนื้อของตัวสีม่วงอยู่ข้างในโห <laughs> จะ รสชาติก็ไม่เลวที่สำคัญ Bankgarmo ป้อนให้คุณด้วยฟินชิบหาย เอาแล้วครับเนื้อเรื่องเริ่มออกแนวยันแล้วป่ะ ป้อนสปริงแท็บให้กินนะครับ อร่อยไหมครับ คุณคน มันจะโรแมนติกหรือว่ามันจะโหดเละเทะอะไรกันดีนะ ว่าไหมเราเริ่มสนิทกันจน เราจะชอบนายไปแล้วอะแต่แบบเพื่อนนะ โอเคนะ คุณพยายามฝืนยิ้มแต่ Bankgarmo ก็ยิ้มไปด้วยพร้อมกับพูดว่า เราชอบเธอนะ แต่เป็นมากกว่าเพื่อนนะ <laughs> จะตอบ Bankgarmo ไปว่าอะไร เป็นมากกว่าเพื่อนดิโหโอเคนะ พรุ่งนี้ต้องมาทำงานตามปกตินะ คุณพูดพลางกินสปริงแท็บไปพลางงำงำ มันจะโรแมนติกมากถ้าไม่มานั่งกินสปริงแท็บกันอยู่นะ <laughs> โอเคนะ Bankgarmo ตอบตกลงพลางหันไปดูเวลา นี่มันเช้าแล้วนี่กลับบ้านไปพักผ่อนก่อนดีกว่า โอเคนะ แล้วก็ 5 ทุ่มครึ่งแล้วกลับมาที่ทำงานอยู่แล้วใช่ไหม ไปกันได้แล้ว นี่มันดึกแล้วต้องรีบแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วเดี๋ยวก่อนกำลังเตรียมของอยู่ เตรียมอะไรไปทำงานนะ คุณเอาเครื่องดนตรีแก้เหงามาคลายเครียดนั่นก็คือเมโลเดียนนั่นเอง คุณเป่าเพราะมากๆจน Bankgarmo เคลิ้มตามไป Bankgarmo หลับ อ้าวกำเป่าจนเราเคลิ้มหลับในที่ทำงานเลยกำเวร เอ้ยตกใจหมดเลย เอ้ยเดี๋ยวนะ Bankgarmo ดูที่กล้องวงจรปิด WTF แฟนทอมชิกะไปใกล้ออฟฟิศแล้วแต่ไม่ใช่แค่แฟนทอมชิกะแฟนทอมเฟรดดี้ก็มาด้วยแฟนทอมฟ็อกซี่ก็มาแต่มันมาดีนี่หว่าเอา มันมาดีเหรอมันมาทำอะไรวะ แต่มันมาดีก็ช่างแม่งอ่ะเดี๋ยวนะมาพร้อมวงกันเลยเหรอโยกหัวด้วยเยี่ยอ้าวส่งน้ำหน้าเอาคอหักเอาฟึบๆเอาเงาเงาอร่อยเอา ในสุด คุณทั้งสองคนก็กินหมดจะได้อิ่มจัง เดี๋ยวนะอย่าบอกนะกินอะไร หมายถึงเราสองคนนี่คือแดกไอ้พวกแฟนทอมนี่หมดเลยเหรอ เดี๋ยวเมโลดี้นี้ผมคุ้นๆเพลงอยู่ เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอมันเป็นเพลงภาษาไทยผมจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> ช่างมันแล้วกัน <laughs> จำชื่อเพลงไม่ได้แต่ผมจะรู้ว่ามันร้องยังไง เมื่อไรที่เพลอยังคิดว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือรักเธอที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันที่รักเธอประมาณเนี้ย6 โมงแล้ววันนี้ไปเที่ยวดีกว่าว่าแต่จะไปที่ไหนดี ไปเที่ยวที่ไหนดีอ่ะโรงเรียนเก่าของเราสอง เดี๋ยวเราสองคนก็อยู่โรงเรียนด้วยกันด้วยอ่ะมันจะบังเอิญได้ดีเหมือนกันนะครับ ว่ายน้ำดีกว่าเนอะถ้าถามว่าจะไปโรงเรียนหรือไปว่ายน้ำชุดโรงเรียนผมก็ชอบนะชุดว่ายน้ำผมก็ชอบนะอ้าว <laughs> ว่ายน้ำว่ายน้ำเย้ว่ายน้ำ สวยดีนะไปเล่นน้ำกันเถอะโอเคนะได้เลย คุณไปว่ายน้ำจนเป็นหวัดแต่ของที่ระลึกของคุณก็คืออ้อมกอดแรกของคุณและ Bankgarmo กอดในชุดว่ายน้ำด้วยนะ โอเคนะ <laughs> จากนั้นคุณก็หลับไปเอ๋ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานนะครับแต่ให้ดูข่าวหนังสือพิมพ์แทนร้านไหม้อะไรประมาณนี้ป่ะ ค่ะอ้าวร้านไฟไหม้ใช่ไหมคะเวรกรรมนั้นหนูขอเงินพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมจ่ายเงินนะคะ ได้เลยค่าจ้างแบ่งกันคนละ250นะแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้โหทำงานเท่าไหร่นะ 2-3 วันใช่ไหมได้ค่าจ้าง250แม่งกดขี่แรงงานนะไปแจ้งกรมแรงงานเลยมันไส้ แมง อ้าว ร้องไห้ทำไม เดี๋ยวไปหาที่อื่นทำก็ได้ คุณร้องไห้พลางซบไหล่ Bankgarmo ไปด้วยเพราะพูดว่า ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปแล้วคุณไม่เจอกันแล้วนะ แล้วคุณก็กอด Bankgarmo อย่างเบาอ๋อ <laughs> ใจเย็น บ่ายโมง Bankgarmo แล้วว่าเราจะแต่งงานกับนายนะ เราเพิ่งตกงานไปเมื่อวานเราขอแต่งงานกันแล้วเหรอ โอเคนะ ได้สิว่าแต่จะขอแต่งงานแบบนี้ก็ไม่สนุกนะ ธรรมดาไปเปล่า Bankgarmo กำลังควักสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าแล้วหยิบออกมา เพราะก็เปิดกล่องในนั้นก็คงจะเป็นแหวนสินะ คุณหลับตาพบกับสวมแหวนของ Bankgarmo และนี่คงเป็นจูบครั้งแรกของคนที่ไปว่ายน้ำและเป็นจูบครั้งที่สองของการไปโรงเรียนเก่าสินะ อ๋อ Happy Ending ขอจบแล้วแค่นี้ bye bye <laughs> อาจจะมี part 2ก็ได้นะ คิดติดตามดูก็ดี ฝาก channel หน่อยด้านชีพหาย ไม่ <laughs> เป็นไรอะตรงดีผมชอบนะ pjsteak l game กด sub ให้หน่อยเนาะ bye อ๋อเขาก็ที่ channel YouTube ของเขาใช่ไหม pjsteak l game แล้วก็ไปกดเข้าไป subscribe ของเขาได้นะครับผม โอเคนะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมจีบ Bankgarmo เริ่มโดยเป็น FC นะโห กลายเป็นเกมระทึกนะตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นเกมจีบสาวแนวหวานแหววธรรมดาสักพักแดก Springtrap กูนี่งงเลยนะ ออกแนวยันมาแนวก็ถือว่าเป็นเกมจีบสาวที่มีอะไรเล่นดี ยิ่งกว่าไม่ใช่เกมจีบสาวธรรมดามันมีอะไร ก็เข้าใจเอาคอนเซ็ปต์Five Nights at Freddy's ที่ผมชอบมารวมกันในเกมจีบสาวผมด้วยนะ ค่อนข้างจะครีเอทีฟผมค่อนข้างชอบนะ ผมก็ขอขอบคุณคุณ pjsteak สำหรับเกมดีด้วยนะครับผมนะก็ขอบคุณที่เอาผมไปสร้างเกมนะ ไม่นึกว่าตัวเองจะมีเกมของตัวเองในชีวิตนี้นะ ขอบคุณมากจริงๆครับผมนะ โอ้ปลื้มปลื้มขอบคุณที่สร้างนะครับผมนะก็ คงจบแค่นี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมเป็นคุณแคสเตอร์นะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง